ทุกคนกำลังมีความคิดนึกอยู่ตลอดเวลาใครสามารถดึงความคิดของคนข้างๆออกมาได้ไหมไม่ได้ทุกครั้งที่เราคิดนึกคือเรากำลังสร้างกรรมใช่ไหม,มดังนั้นเราจะไปดึงกรรมของคนคนอื่นออกมาได้ไหมไม่ได้จึงไม่มีใครในโลกนี้แก้กรรมให้ใครได้ยมจำไว้เลยและไม่มีพิธีกรรมใดๆที่จะแก้กรรมให้เราได้ พระศาสดา,าจึงตรัสกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบในข้อที่6ว่ากรรมมะนิโรทคามินีปฏิปทาปฏิปทาให้ถึงความสิ้นกรรมหรือดับไม่เหลือแห่งกรรมนั้นคืออริยมรรคมีองค์แเท่านั้นมรรคมีองค์8 2ข้อคือปัญญาสาข้อกลางคือศินสข้อท้ายคือสมาธิ ก็คือศินสมาธิปัญญานั่นเองย่อเหลือสองคือสมถะกับวิปัสสนาย่อเหลือหนึ่งคืออานาปานสติเรานั่งรู้ลมหายใจเนี่ยอริยมรรคในองค์แครบแล้วสติปทาน 4, สี่สม,มปทาน4อิทิบาท4อินสีห้าพละหาโพชชงเจ็อริยมรรคในองค์แ สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยการนั่งรู้ลมหายใจเพียงอย่างเดียวการรู้ลมหายใจโยมต้องใช้ความเพียรไหมต้องใช้เป็นสัมมาวายามะโยมต้องคอยใช้สติสติพระองค์เปรียบเหมือนนายทวารประตูที่ป้องกันคนร้ายไม่ให้เข้าเมืองอนุญาตคนดีให้เข้าเมืองนั่นคือเราไม่อนุญาตอากุศลเข้ามาในใจอนุญาตกุศลเท่านั้นที่เข้ามาในใจ โยมกำลังอยู่กับลมหายใจและไม่คิดอกุศลนั่นคือโยมกำลังมีสัมมาสตินั่นเองมีการเฝ้าดูอยู่ในใจว่าอากุศลกำลังเกิดขึ้นในใจไหมถ้าคิดจะไปพูดโกหกคำยาเบอร์เจอร์ซอเสียดอะไรโยมก็ทิงท้งทิ้งไล่โจรมันออกไปจากเมืองให้หมดไล่อกุศลออกไปอย่าให้โจรมันเข้ามาในเมืองคือเข้ามาในใจของเรา Sí, me.